สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ GURU แจกหุ้นเด็ด ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์ แน่นอนค่ะว่าเราได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกแล้วในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งก็ยังเป็นเดือนที่น่าจะยังได้เห็น SET Index มีความผันผวนจากการถูกกดดันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในโลก ที่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม สำหรับปัจจัยภายในประเทศค่ะ ก็ยังคงต้องจับตาผลประกอบการไตรมาสที่สองปีนี้ รวมถึงการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะส่วนต่างประเทศติดตามสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งมีโอกาสตึงเครียดขึ้นในช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ปัจจัยสำคัญที่จะเป็นจุดเปลี่ยนและคลายความกังวลของตลาดนั่นก็คือ พัฒนาการของวัคซีนว่าจะประสบความสำเร็จในเฟสสามนี้หรือไม่ค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าทุกวิกฤตมักมีโอกาสเสมอ เช่นเดียวกับยามที่ตลาดหุ้นไทยมีความผันผวน ก็ยังมีหุ้นเด็ดๆให้นักลงทุนเข้าไปจับจองค่ะ จะเป็นหุ้นตัวไหนบ้างมาฟังพร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มกันที่โบรกแรกค่ะกับบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย แนะนำหุ้นกลุ่มพาณิชย์และโรงพยาบาล เนื่องจากมีโอกาสที่ผลประกอบการจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาสที่สอง ได้แก่ ซี พี โอ และ บี ดี เอ็ม เอส และหุ้นที่ผลประกอบการไตรมาสที่สอง มีแนวโน้มเติบโตอย่างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับปีก่อน ได้แก่ เอ พี พี ที จี และหุ้นที่ได้รับผลอานิสงส์จากมาตรการภาครัฐที่จะออกมากระตุ้นการบริโภคภาคเอกชน และการลงทุนภาครัฐ โครงสร้างพื้นฐานได้แก่ ดูโฮม โกลบอล เอส ซี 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 ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Trinity แนะนำหุ้นเด่นเดือนนี้ได้แก่ เจ เอ็ม ที ชโย ที เอฟ จี Asian เอ พี แอล เอส ยู เอ็น เอ็กซ์ โอ และ พี ที จี มาต่อกันที่ฝั่งของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส ประเมินเดือนสิงหาคมนี้ ดัชนีผันผวนวิ่ง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุด แนะหุ้นเด่นเดือนสิงหาคมได้แก่ ซี พี โอ กัลฟ์ พี ที จี เอส ซี และ เอส ที จี ที และบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินแจกหุ้นเด่นเดือนสิงหาคมนี้ได้แก่ บี ดี เอ็ม เอส อิชิ เทสโก้ ที ยู สุภาลัย เอส เอ็ม ที และ ไวส์ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดของแต่ละโบรกที่เรารวบรวมนำมาฝากนักลงทุนที่สนใจจะเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนทุกท่านก็ต้องหมั่นอัปเดตข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนอยู่เสมอ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ง่ายๆผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HOONINSIDE ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมถึงรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel HOONINSIDE ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยและเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ และเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งว่าหุ้นเด่นเดือนสิงหาคมจะเป็นอะไรบ้าง รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ